สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับ ผู้ชม ทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาให้ วิ่งบนล่างนะครับ สำหรับ <coughs> สำหรับสูตรนี้จะเป็น เด่นบนนะครับเด่นบนสองตัวนะครับ เด่นบนสองตัวงวดนี้จะมีสี่กับแปดนะครับ งวดก่อนมีสามหกสามมาหกนะครับวิก งวดนี้จะมีสี่แปดนะครับ มาดูวิกมาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้จะมี จะเป็นเด่นบนสี่ตัวนะครับจะมีหกแปดเก้าสองนะครับ ท่านท่านชอบตัวไหนกันนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเด่นร้อยบนนะครับสำหรับสูตรนี้ งวดนี้จะมีห้าเจ็ดสองนะครับงวดก่อนมีสี่หกหนึ่ง มาหกนะครับงวดนี้จะมีสี่ห้าเจ็ดสองนะครับ สำหรับท่านท่านทั้งหลายชอบตัวไหนเลือกกันได้เลยนะครับมาดู สูตรต่อไปนะครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็น <coughs> จะเป็นเลขคู่นะครับ จะเป็นเลขคู่งวดก่อนไม่เข้ารูดไปนะครับสำหรับงวดนี้จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สำหรับวิ่งจะมีเก้าศูนย์นะครับมาดู อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้จะเป็นเด่นบนล่างตัวเดียวนะครับ สำหรับงวดก่อนมีเจ็ดนะครับสำหรับงวดก่อนให้มาเจ็ด เข้า เด่นบนนะครับสำหรับงวดนี้มี สามนะครับ เลขคู่สองตัวมีสามเก้าสามแปดนะครับมาดู <coughs> อีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่างห้าตัวนะครับ งวดก่อนจะมีแปดเก้าหนึ่งสองเข้าหนึ่งนะครับจะเป็น เด่นสิบล่างนะครับ เด่นสิบล่าง งวดนี้จะมีห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับท่านท่านชอบตัวไหนกัน ก็เลือกกันได้เลยนะครับมาดู อีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้จะมี สามตัวตรงนะครับสามตัวตรง สามตัวตรงจะมีเจ็ดหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งสี่นะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับสูตรนี้ จะเป็นวิ่งบน วิ่งบนกับวิ่งล่างนะครับ วิ่งบนวิ่ง วิ่งบน งวดนี้จะให้มาเก้านะครับ วิ่งล่างให้มาสองนะครับ สำหรับงวดก่อน ให้มาวิ่งบนเจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับวิ่งล่างให้มาสี่ สี่ หนึ่ง เข้าหนึ่งนะครับ มาดู อีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้ เป็นวิ่ง เป็นวิ่งบนนะครับ สำหรับสำหรับวิ่งนี้จะมีแปด สี่ หกนะครับ งวดก่อนมีแปด สี่ หกเข้าหกนะครับงวดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับมาดูสูตรต่อไปครับ สำหรับสูตรนี้ จะเป็นวิ่งบนนะครับวิ่งบนสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สำหรับงวดนี้จะมีห้า หก แปด ศูนย์นะครับ ห้า หก แปด ศูนย์ ตัวไหนสวยเด้อ ตัวไหนสวยก็เลิกกันได้เลยนะครับมาดูไป มาดูอีกสูตรนี้สูตรนี้ จะให้มา เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่งนะครับ เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่งนะครับมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้จะเป็น คู่สูตรบนนะครับ งวดนี้คู่สูตรบนจะให้มาสาม สี่ สาม หกนะครับ งวดก่อนมีศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หวยออกเจ็ด ศูนย์ หกเข้าศูนย์ หก ตรงตรงเลยนะครับงวดนี้จะมีประมาณนี้นะครับมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็น <coughs> จะเป็น เลขคู่บนเหมือนกันนะครับ สำหรับงวดก่อนจะ จะให้มาประมาณนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ จะให้มาเลขคู่ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม เก้านะครับ มาดู อีกสูตรหนึ่งนะครับ <coughs> สำหรับสูตรนี้จะเป็น เด่นล่างนะครับ สำหรับงวดนี้จะมีหก เก้า สี่นะครับท่านท่านชอบตัวไหนกันก็เลือกกันได้เลยนะครับมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้จะให้มา สูตร สูตร วิ่งบนนะครับ วิ่งบนคู่ งวดนี้จะให้มาเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดห้าแปดหกนะครับ มาดูสูตรต่อไปสูตรนี้จะให้มาสามตัวตรง งวดก่อนจะให้มาเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าหกเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์หกเก้าเก้าสี่เก้าเก้าหกเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หกนะครับสำหรับงวดนี้จะให้มาสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหก หกศูนย์สี่ หกศูนย์หก หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งหกนะครับสำหรับ สำหรับท่านท่านทั้งหลายชอบตัวไหนกันก็เลือกกันได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะให้มาสามตัวตรงก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้งวดนี้จะมีเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าห้า แปดเก้าสี่ แปดเก้าห้า เก้าสี่สี่ เก้าสี่ห้า แปดแปดสี่ แปดสี่สี่ แปดสี่ห้านะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ